สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อกี้นี่ ไปออกกำลังกาย ก่อนที่จีอัน ออกไปมองพอไปในเหล่าไก่ เห็นไก่นอนตายอยู่ตัวหนึ่งไหม ไปดูก่อนเด้อ เป็นอะไรเนาะนี่เนาะสองอาทิตย์ติดกันแล้วเด้นี่ ที่ไก่ตาย เดี๋ยวไปหาอัน จะได้หา ขุดหลุมฝังไก่อีกเด้อบัดทีนี้โอ้ยเสียดายเด้ เป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวหาแนวไปใส่ก่อนเด้อ ไปใส่ไก่เนาะ ใส่นี่แหละ นั่น นอนอยู่น่ะ โอ้ยเป็นไรเนาะ เสียดายเด้เนาะ คันว่า บ้านเองก็ว่าไก่ตายห่าไก่ตายห่าส่วนมากมันก็สิเหงาก่อนเด้เนาะ เหงาตายเห็นไหมนี่มันก็บ่เหงานะ แต่พี่ยังหาวดองๆอยู่ จะมาจิกแม่เด้อลูก โอ้ยตัวใหญ่ซ้ำแม่ โอ้ยเนาะลูกเอ้ยเป็นอะไรเนาะ นี่แม่ เป็นไรลูก หืม โอ้ยเนาะ มันเป็นตัวที่ซื้อมาใหม่ซ้ำนี่นี่ บางที่น่ะไก่น่ะเขาก็จิกก้อนหินอย่างงี้น่ะแล้วก็ติดคอเขาก็อาจจะเป็นไปได้เด้ หนักเติบได้นี่นะ สิได้ไปหา ขุดหลุมฝังเลยที่นี่โอ้ย ดูในนี่ดู เอา โอเค ตัวไหนเนาะนี่ตายตัวใหม่บ่เนาะ เสียดายเนาะ ฝังตรงไหนเนาะที่นี่เนาะ ฝังตรงนี้แล้วเนาะ ฉันจะขุดหลุมตรงนี้เลยนี่ ฝังตรงนี้แหละหา หาจกกันเด้อ ขุดตั้งนานเลยลึกสำนี่แหละ มันมีแต่หินขุดยาก โอเค ฝังและเด้อที่นี่ เรียบร้อย ฝังไว้นี่แหละ สงสารเนาะโอ้ย นี่ก็ลมลมเด้ ลมอย่างแรงเลยวันนี้ ลมคักลมคัก เอานี่ก่อน ที่ดูมะเขือฉัน หลังจากที่ฝังไก่แล้ว เมื่อกี้ฉันก็ดูดู มือดำจักหน่อยเด้อ มีอะไรเนาะ สีแปลกๆ สงสารเนาะซื้อไก่มาหกตัวจักว่าตัวใหม่ตัวเก่าบู้ที่ตายนี่ก็ได้ฉันก็ดูบ่ออกเพราะมันก็ คือๆกันหมดเนาะ โอเค แค่นี้แหละพี่น้อง ฉันเข้าบ้านก่อนเด้อ เป็นสีเย็นๆ ขอบคุณที่มารับชมเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า